สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Mcford Channel นะครับ วันนี้มีรถมาให้ชมกันอีกแล้วกับรุ่นที่กำลังถูกพูดถึงเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังตัวนี้นะครับเขาเลิกจำหน่ายกันไปแล้วนะครับ บางรุ่นนะครับในรุ่น XLT นะ วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ เดี๋ยวมันน่าขับยังไงและคุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครกำลังตัดสินใจจะใช้ XLT อยู่นะครับ มารถรอแล้วนะครับ มาชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น DBL XLT นะครับ ค่าตัวจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ถ้าเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ได้มีการเลิกจำหน่ายแล้วนะครับ จะจำหน่ายแค่รุ่น สี่คูณสี่นะครับ ในรุ่น XLT นะ ตัวนี้ก็จะไม่มีแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีรถอยู่ที่บ้านนะ ใครจะใช้รถนะครับ มาได้นะครับ มาดูกันที่ Ford พระประแดงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งนะครับ จะแต่งหนักแต่งจะยก สอง ยก สาม ยก สี่ ยก ห้า ยก หก ยก เจ็ด แต่งแฮมเมอร์เต็มคัน มาดูที่เนี่ยเราจัดให้ราคาเป็นมิตรแน่นอนนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ เป็นมิตรนี่แหละนะครับ ถูกกว่าเจ้าอื่นแน่นอน ลองทักกันเข้ามาก่อนนะครับ มาดูกันคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง ด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าฟอนต์ FORD นะครับ หรือกระจังหน้า Raptor ที่กำลังเป็นที่นิยมและถูกพูดถึงมากๆนะครับ ลูกค้าเรียกเป็นฟอนต์สีดำหล่อๆเลยมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี บางคนเรียกไฟจิ๋ว ไฟสิว สีส้มนะครับ สามดวงแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้ารังผึ้งนะครับ ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะ ดีไซน์นะครับ ตรงรุ่นของเขาเลยนั่นเองนะครับ มาดูไฟหน้ากันบ้าง ไฟหน้านะครับที่ได้เข้ามานะครับ เป็นไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี เลยนะครับ เหมือนกับรุ่น XLS เลยนะครับ ตัวนี้จะมีเส้น Daytime นะครับ ไฟวิ่งกลางวันนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำในโคมเดียวกัน หรือเรียกกันว่า C-clamp นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นะครับ จะมี signature เหมือนกับรุ่น XLS อีกแล้วเห็นไหม จะเป็นสีโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นตัว C นะ อ่ะ ด้านกันชนหน้านะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ เรียกว่าหล่อ match แต่งง่ายแต่งมันแน่นอนนะ ใครกำลังมองหารถใช้งานนะ ตอบโจทย์ลูกค้านะครับ ตรงกลางนะครับจะเว้นช่องนะครับ ระบายความร้อนหรือช่องอินเตอร์คูลเลอร์นะ อันนี้ก็ลูกค้าจะเห็นกันบ่อยๆนะครับ บางคนก็จะไปเปลี่ยนนะ ไปเปลี่ยนกันชนหน้านะครับ จะใส่แฮมเมอร์บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่เราจัดให้ได้ฮอกวายได้หมดนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ มีให้หนึ่งห่วงนะฝั่งผู้โดยสารนะ ตัวนี้ก็จะมีให้ด้วยนะครับอ่าด้านล่างก็จะมีพลาสติกนะครับกันหินดีดนะครับกันโคลนดีดนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้มีการติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะครับ แบบปักหมุดมานะครับ เลือกได้เลยแบบเรียบแบบปักหมุดแม็กจัดให้นะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะ ตัวนี้นะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อน XLT ของเรานะครับ ยังเป็นโช้ค twin tube นะครับ ไม่ใช่โช้ค สองจุดศูนย์ monotube นะ จับคู่นะครับ แม็กและยางนะครับ แม็กลายดอกไม้นะครับ ตัวนี้เห็นกันคุ้นตามากๆนะครับ มาพร้อมกับยาง all terrain นะครับของ Sumac นะ ต้องบอกว่าลูกค้าเลือกใช้นะครับแม็กตัวนี้มากเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นลายเขากวางนะครับเป็น Sumac นะ เป็นที่นิยมนะครับ หล่อมากๆ สองหกห้า หกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะ แก้มข้างนะครับ อีกหนึ่งจุดแล้วนะครับ ระบายความร้อนโลโก้เดียวเทอร์โบเลยสีโครเมียมนะครับ เหมือนกับรุ่น XLS เด๊ะๆเลย แต่มาอีกหนึ่งจุดที่เปรียบเทียบกัน กระจกนะครับ ครอบกระจกด้านหน้าเป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ ด้านในก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ XLS จะเป็นปรับมือนะครับ ด้านในปรับไฟฟ้านะครับ ฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ อันนี้ติดให้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย แม็กติดฟิล์มเซรามิกให้นะครับ กันสาดติดให้ราวหลังคาติดให้นะครับ ไม่ได้มากับตัวรถนะ สามารถหลุดนะครับได้นะ อย่าไปบรรทุกของเด็ดขาดนะครับอ่ะมาดูกันที่สติกเกอร์แล้ว ถามเยอะมากๆนะครับ สติกเกอร์เลือกลายอะไรบ้าง มีเป็น สาม สี่สิบ ห้าสิบ ลายเลย หรือจะออกแบบเองก็ได้ หรือให้ทางแม็กออกแบบก็ได้นะครับ Ranger สาดโคลนนะครับ สาดตั้งแต่กลางรถนะจนถึงท้ายรถเลยนะครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลยอ่ะลืมบอกไป ตัวเนี้ยกุญแจนะครับเป็น smart keyless นะ ไม่ใช่กุญแจไขหรือกุญแจรีโมทเหมือนรุ่น XLS นะครับ ตัวนี้นะปลายนิ้วสัมผัสได้เหมือนกันนะครับอ่ามาดูด้านหลังกันบ้าง roll bar เหล็ก จี ที Outlander นะครับใส่ถาด Outlander ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ กะขนของแน่นอนนะครับ สายแคมปิ้งไม่พลาดแน่นอนนะอ่าตัวนี้นะครับ roll bar เหล็กแข็งแรงทนทานใช้งานง่ายนะครับ และก็ไม่ได้ต้องเจาะนะครับ เราไขน็อตเข้าไปก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ บันไดนะครับข้างตัวรถรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยกิโลเลยนะครับ ในรุ่นนี้นะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายนะครับมีการติดรมดำนะ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ใครเห็นแบบนี้ก็แล้วแต่ชอบนะบางคนก็เป็นไฟ แอล อี ดี ตามระบบนะ อันนี้ก็ติดรมดำหล่อๆเลยนะครับอ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะตัวนี้นะ ฝาท้ายนะครับ จะยังไม่ใช่ผ่อนแรงนะ บอกลูกค้าก่อนนะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีให้ มือเปิดมีให้นะครับ แล้วก็โลโก้ Ford จะมีกล้องมองหลังให้แล้วนะครับ ซึ่ง sync กับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านในนะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ปั๊ม Ranger นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลย กันชนท้ายนะครับ สี two-tone นะครับ สีดำตัดสีตัวรถนะครับยางอะไหล่แม็กมีให้นะครับ ตัวนี้นะครับใส่ liner ให้ให้ลูกค้าแล้วนะครับ เรียกว่านี่ขนาดของเดิมนะ นี่คือนะ ยังเหลือพื้นที่เยอะขนาดนี้เลยนะ และลองคิดดูว่าถ้าลูกค้าใช้จริงนะครับ ของไม่มีนะครับ เอาของที่จะไปแคมปิ้ง ของที่ที่จะใช้งานบรรทุกของหนักๆ เต็มคันแน่นอนนะครับ บรรทุกได้เกิน หนึ่ง ตันแน่นอนนะครับ มาดูด้านในกันความแตกต่างในรุ่นนี้นะครับ เบาะในรุ่น XLT นะครับจริงๆอ่ะเดิมๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นเบาะผ้านะนี่แม็กจัดการเปลี่ยนเบาะหนังหล่อๆให้ลูกค้าเดินได้ด้วยด้ายสีขาวนะครับตัวนี้นะหล่อมากๆนะครับแอร์แบ็กมีให้กันทั้งหมดหกลูกไปเลยนะครับอ่าจอกลางอย่างที่บอกไป สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto Sync โฟร์ เอ นะครับอันนี้สตาร์ทรถผ่านมือถือเช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้แต่เดี๋ยวก่อนตะกี้แม็กพูดผิดตัวนี้สตาร์ทรถไม่ได้นะแต่ว่าปลดล็อกรถผ่านมือถือได้นะครับอ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะอ่าเห็นไหม เห็นไหมอ่านี่เปิดไฟให้ดูก่อนนะครับอ่ะ แอร์นะครับเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะตัวนี้มี wireless charger ให้นะครับแล้วก็ Type C ยู เอส บี มีให้นะในรุ่นนี้หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์ธรรมดาแบบสั้นหก speed นะครับอ่าแล้วก็เบรกมือดึงนะครับยังใช้มือดึงอยู่นะพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำมาดูพวงมาลัยกันบ้างได้อะไรมานะครับพวงมาลัยนะครับความแตกต่างอีกแล้วนะครับฝั่งซ้ายจะมี cruise control ให้นะครับอ่าแล้วก็ตัวปรับเพิ่มลดความเร็วนะครับมีให้นะเพิ่มเสียงลดเสียงนะฝั่งขวานะครับเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันรองรับหน้าจอขนาดแปดนิ้วด้านหลังแบบเมนูภาษาไทยนะครับเซตดูความร้อนเครื่องยนต์ระยะทางน้ำมันได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยปุ่ม push start นะครับหล่อมากๆในรุ่นนี้คุ้มราคาแน่นอนนะครับแล้วก็แผงไฟนะครับตัดหมอกไฟหน้าจอนะครับแล้วก็ไฟหน้ารถนั่นเองมา เรามาดูกันว่า บอกแล้วว่าใครกำลังมองหารถใช้งานนะครับนี่หล่อขนาดนี้ อ่าไม่ได้มีดีแค่คุยนะในรุ่น Ford ของเรานะใครกำลังจะใช้รถนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น XLS XLT นะครับ Sport นะ Wildtrak หรือรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะ จัดมานะครับเดี๋ยวแม็กจัดโปรดีๆให้โปรพิเศษให้นะครับใครได้แบบอยากได้แบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือส่วนลดนะทักกันเข้ามาได้นะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก DBL อ่า XLT คันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปชมรุ่นไหนคันไหนแล้วก็ขอมาได้นะอยากดูรุ่นไหนเดี๋ยวแม็กพาไปชมนะว่าแต่งแล้วหล่อขนาดไหนนะครับวันนี้ ฝากคันนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจแม็กด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ